ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Superstar Geeky เราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest และในเซิร์ฟเวอร์ 603 กับ ID ของอาร์มาเลียครับ เราจะมาสุ่มกิจกรรมตั๋วแดงครับ 220 ตั๋วแดงที่เข้ามาใหม่ในวันนี้มาตามนัดนะ นี่ครับกิจกรรมอัญเชิญดีมีรางวัลของทัตสึมากิครับ ก็มาในระยะเวลาประมาณ 21 วันหรือว่า 3 สัปดาห์ด้วยกัน มาดูของรางวัลของหีบนี้ก่อนว่าคืออะไรกันบ้าง มีทัตสึมากิปลุกตื่นครับคือ SSR นั่นเองร่าง 2 นะครับ แล้วก็โกเคสึด้วย อ้าวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยฮะซุยริวอย่าไปเอานะ <laughs> เกริวกันชุบอย่าไปเอาครับ โกแค่เสื้อของพี่เท่านั้นนะ แต่อามาเรียเขาอยากได้ทัตสึมากิเขาดองตั๋วแดงมาจนครบแล้วครับ 215 ใบเถิดฉายแน่นอน ทีมงานกีกี้รับจ้างเล่นเกมวันพั้นแมนทำทุก quest ดันพลังทุกอย่างดูโฆษณาให้หมด ด้วยราคาย่อมเยาปลอดภัย มีคำการันตีจากลูกค้า สนใจติดต่อทางเฟซในลิงก์ด้านล่างได้เลย สนใจลงโฆษณาในคลิปของกีกี้ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกัน ติดต่อโฆษณาลิงก์ด้านล่างได้เลยน้องชาย และเวลาแห่งการรอคอยของอามาเรียก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว อามาเรียบอกว่าเปิดตู้ซุยริวก่อนพี่จนกว่าจะได้ซุยริว อยากได้วัคซีนแมน1หรือ2ก็ได้ โจเซ่ SSR ก็ได้ ซอมบี้แมนก็ดี เกียโรก็ได้ แต่ก็ไม่หวังเด็กโกริบาสนะโอ้โหไม่หวังเยอะจังวะนะเหมือนหลักๆแล้วเนี่ยเขาอยากได้ตัวระเบิดสนามพลังมาคู่กับทัตสึมากิลูกรักของเขานะครับ ไปตู้ธรรมดาอยู่ไหน ตู้ของซุยริว มาแล้วครับ มีเวลานับถอยหลัง 21 ชั่วโมงเกือบหมดพอดี ดีนะที่สุ่มทัน เดี๋ยวเราอยากได้ rate up ของซุยริวใช่ไหมมาลุ้นกันเลยครับว่าจะได้อะไร เปิดไป 10 ใบของตั๋วแดงครับในตู้ซุยเร็วในโรแรกใส่จะมาขอกระโดดต่อยหน่อยแล้วกันครับอามาเรียดองมานานวันนี้ได้เฉิดฉายปลดปล่อยสวัสดิกะตั๋วแดงต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงเริ่มได้สวย ถือว่าเป็นการล้างเกลือตอนเริ่มต้นครับอามาเรียที่เริ่มเปิดกล้องตั้งนานหรือวะเนี่ย กว่าจะได้เปิดกล้อง ภาพ นี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยกล้องเพิ่งได้เปิดเราไปเช็ค quest ก่อนนะว่าเราเปิดไป10ใบแล้วเนี่ยมันขึ้น quest หรือเปล่าครับในตู้ของซุยริวขึ้นนะเรียบร้อยนะครับขึ้นตามนัด rate up ของซุยริวจงออกมาได้ซุยริวแล้วหยุดแล้วก็เปลี่ยนไปตู้ธรรมดาครับใส่จะมาเห็นอุกกาบาตก็ขอกระโดดชาร์จพลังแล้วก็มีโหลดนิดนึงนะมีกระตุกจิตกระชากไตแล้วก็ต่อยมาเป็นประกายแสงสีม่วงอันเจิดจ้า โอ้โห ไฟพี่ไม่ได้เปิดนะในห้องอ่ะเพราะว่าค่าไฟไม่ได้จ่ายนะครับใครกล้าขยับตัวฉันจะเผามันให้ไหม้อย่าบอกนะปูไฟ มาทำไมให้อายบ้านนาเลยเนาะ มาทักทายอามาเรียแต่เช้าเลย โลที่3ของตั๋วแดงของอามาเรียตั๋วมันเยอะมันต้องออกอยู่แล้วซุยริวอะใส่ตะมะขอกระโดดต่อยอีกครั้งหนึ่งแบบเน้นๆออกมาเลยซุยริว <laughs> อามาเรียเอาแฝดไปก่อน SR แฝดของอามาเรียครับตัวที่ได้เป็นบูไฟแล้วก็ นี่ครับแฮมเมอร์เฮด ตัวฟรีทั้งนั้นเพิ่ม rate บูไฟเหรอตอนนี้ เฮ้ยทำไมโทรศัพท์ชาร์จไม่เข้าวะ โทรศัพท์หลอนจัด เดี๋ยวก็ดับดอกนี่ใช้ในอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์อยู่นะ ขึ้น 2% ได้ไงเนี่ยงงเลย รีบทำคลิปก่อนครับเดี๋ยวแบตจะหมดอีกแล้วโอ้โหโทรศัพท์แบตก็เสื่อม ค่าไฟก็โดนตัด แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็กระตุกเน็ตก็เน่าตายแล้วทุกอย่าง มีทุกอย่างยกเว้นเงิน donate เอโรเกโร่2ตัวสภาพ เหลือจะเชื่อ เฮ้ยแบตอย่าหมดนะ ขอร้องนี่มันเพิ่งเช้าเองนะวันนี้พี่ไปกินเลี้ยงวันแม่ด้วยนะไปกับป้าคุณป้าที่บ้านครับแล้วพี่สาวอุ้ยมาแล้ว SSR ขอให้เป็นซุยริวขอเถอะนะน้องเขาอยากได้ซุยริวเขาจะได้ภูมิใจในตัวเราตัวที่ได้นั่นก็คือช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิไม่ใช่แล้วชื่อนี้ไม่แปลกตัวที่อยู่เบื้องหน้าก่อนแทงน้องมาเซอร์ดูแลน้องเล็กของฉันได้เป็นอย่างดีนายชอบพลังเสื้อกล้ามเนี่ย มาอะไรเนี่ยนี่มันเกลือไปแล้วนะน้องชาย เกลือเละเทะเลยอามาเรียนะตัวต่อไปมันต้องมาแล้วป่ะซุยริวเผลอๆ220นี่ซุยริวไม่ออกจะว่าพี่ไหมวะ มาแล้วขอเปิดหน่อยไซตามะ SSR อลังช่างจงออกมาเธอแล้วก็ไปซื้อทัตซึมากี้ครับออกมาเป็นอะไรเนี่ยขอแค่เราพี่น้องร่วมกันฟุกเฮเกาไข่เนี่ย ไปเกาไข่ใครเขาเหรอเนี่ย มาแต่เช้าถือว่าเป็นตัวใหม่นะปลด figure นะอารามาเรีย เน็ตที่เป็นไงวะ 2% เฮ้ยเน็ตขึ้นมา 3% แล้วไอ้แบตขึ้นมา 3% แล้วแสดงว่าชาร์จเข้าแล้วครับตอนนี้ yes รอดแล้วไลฟ์สดนี้จะไม่ดับอีกต่อไปมาลุยกันต่อครับจนกว่าเราจะได้ซุยเร็วแล้วก็เปิด220ตัวแดงเอาทัตสึมากี้โอ้โหไม่ออกเลยม่วงจ๋าอย่างเดียวเลยว้าคนดู ทำไมได้เป็นสีม่วงวะเนี่ยแล้วก็เป็นนี่ฮะ สปริงมัสแตง ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเปิดจนเพลินอ่ะใบที่80แล้วมั้ง ไซตามะบอกว่าเพิ่ม rate จริงหรือเปล่าทำไมมันไม่ออกเลยไปออกแทงท็อปมาสเตอร์ไอออกมาแล้ว SSR ก็ขอให้เป็นซุยเร็วเถอะขอร้องมันจะได้ย้ายตู้เป็นตู้ธรรมดาทีตัวที่ได้รังสีการฆ่านั่นบีบคั้นมาว่าแล้วซุยเร็วเย่ปราบดงดงเคีย บอกเลยว่าเตะทีทะลุโล่โล่ปู่บอมแตกกระจุยกระจายแต่กระทู้พัดร่างสองไม่ได้ พัดร่างสองมันระเบิดโล่ปลิวหมดนะย้ายตู้ย้ายตู้ พอครบแล้วไปตู้ธรรมดานี่ยังไม่เคยสุ่มแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะอามาเรียนี่ดองมาเก่งมากนะครับดองเซิร์ฟเวอร์นี้มา8วันนั่นหมายความว่าก็ทนเป็นกระสอบทรายกับ603มา8วันด้วยกันนะในตู้นี้อามาเรียหวังอะไรหวังตัวระเบิดสนามพลังแล้วก็ซอมบี้แมนเช่นเนี่ยวัคซีนแมนร่างหนึ่งนะมีคนหวังด้วย <laughs> มันคู่กับทัดแรงนะครับโจเซ่แล้วก็ซอมบี้แมนนะที่เขาหวังไว้เราก็จัดไปได้ตามคำขอแบบเบิ่มๆนะคือลือน้องชายโลแรกของตั๋วแดงในตู้จำกัดครับใส่ตะมาเห็นอุกกาบาตก็ขอกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบูมจนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงเปิดด้วยม่วงอยู่แล้วเพราะว่าน้อยคนที่โลแรกจะได้เป็นสีทอง SSR นะครับส่วนใหญ่จะมาโลที่3หรือว่าโลที่4กันเนี่ยโลที่2ก็ยังไม่ได้เชื่อไหมเกมมันล็อกไว้อยู่แล้ว มันล็อกไว้ให้เราเกลือโลที่2ของตั๋วแดงเรามาดูกันว่าได้อะไรครับในตู้จำกัดออกมาสีม่วงเห็นไหม พี่บอกแล้วแล้วมันเป็นม่วงแฝดด้วยถ้าครั้งนี้เป็นม่วงแฝดครั้งหน้าต้องมาแน่นอนราชันนั่นฟัง ไม่เอานะ โอ้โหนี่คือตัวใหม่ทั้งนั้นเลยปลด figure อะไรก็ยังไม่ปลดครับ อ่ะเนี่ยโลที่3มีโอกาสได้ SSR สูงอะไม่สูงนี่ธรรมดา โลที่4มีโอกาสได้สูงโลที่3ครับ SSR ของตู้จำกัดจะออกไหมออกมาไม่มาครับถ้างั้นโลหน้าได้แน่นอน <laughs> โลหน้าพวกแกเข้าไข่ เพิ่ม rate แกเลยนะ มาโลที่4ครับ มันต้องออกอยู่แล้วอะมันล็อกไว้เกมอะไม่เชื่อดู อ่ะไม่เชื่อดูอ่ะเนี่ย มาแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่ามันคือตู้กาชาสุ่มเห็นไหม มันมาอยู่แล้วน้อง มาเลยขอเป็นตัวไม่จำกัดมันก็ล็อกไว้เหมือนกันเป็นตัวธรรมดาโลกก็คือรากแห่งชีวิตเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะอามาเรียดวงพี่ดีจัดพี่ได้ตัวตาม request ของน้องชายหมดครับว่าซินแมนโบ และวัคซีนแมนก็จะ combo กับทัตสึมากิร่าง2ที่อามาเรียจะเอาทีมโหดทีมเฉิดฉายครับใครไม่มีทัตสึมากิร่าง2นะใครไม่มีซอมบี้แมนถือว่าเอามากนะโล่ปู่บอมแตกกระจุยกระจายพอได้ไปแล้วเราหวังอะไรอะหวังให้มันแรงกว่านั้นครับโจเซ่หรือไม่ก็ซอมบี้แมนครับเฮ้ยมาต่อเนื่องเลย SSR ตัวจำกัดขอเป็นซอมบี้แมนแล้วกันนะน้องเขาจะได้ภูมิใจในตัวเราพวกที่อยากมีรูหอกหน่อไม้แกไปไกลๆไปแกไม่ใช่หน้าที่ของแกจงปิวไปซะหอกหน่อไม้ ไป แล้วก็มาได้แล้วซอมบี้แมนเถอะคิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่กาโร่ครับโอ้โหปับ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 ได้เวลาล่าคู่กับชารันโคศิษย์เอกหมายเลขหนึ่งงั้นเหรอเพราะพี่อ่านในนี้มาเล่มนี้มีตอนศิษย์เอกหมายเลขหนึ่งอยู่ด้วยนะน้องชายชารันโคโคตรเท่ครับปลดล็อกฮะ ไม่ ก็ถือว่าไม่เกลือนะได้กาโร่นะเหมือนอามาเรียก็ชอบกาโร่เหมือนกันนะ พี่ดวงดีว่ะเปิด ID คนอื่นอ่ะทำไมเปิด ID ตัวเองมันเกลือเละเทะเลยวะวันนี้พี่ก็เปิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ID ตัวเองวันที่9จะเปิดตัวแดงด้วยฝากติดตามดูกันด้วยอาจจะอัพตอนบ่ายๆฮะต้องไปกินข้าววันแม่ก่อนเปิดมาเป็นสีม่วงอลังชาง เพิ่งชมว่าดวงดี แต่ก็เกลือ ID นี้ก็ได้นะจะได้ไปดวงดีใน ID ของตัวเองปกติ ID ตัวเองเนี่ยเกลือเละเทะ หากไม่อยากถูกฆ่าเลยแล้วก็จงฟังซะดีๆผู้ทรงซ่านแห่งทะเลลึก มาทำเพื่อ ยังเหลือตัวแดงอีก80ใบครับที่ดองมาไว้ตลอดระยะเวลา8วันของอามาเรียตัวรองกิลแห่งโน3ครับกลุ่มของเรานี่เองครับต่อยไปดังบุ้มครับ สีม่วงอลังช่างแต่อามาเรียคงภูมิใจในตัวเราแล้วล่ะเราได้สิ่งที่เราต้องการทั้งซูริลทั้งวัคซีนแมนโบร่างหนึ่ง แต่ถ้าได้โจเซ่เขาจะภูมิใจในตัวเรามากกว่านี้เพราะโจเซ่มันระเบิดสนามพลังแรงกว่าตั้ง 10% น้องชายอย่าหาว่าน้อยนะมันแรงนะครับขอต่อยไปอีกมาไม่มาเลยอะ เฮ้ยประกายแสงสีทองคือมาโลแรกๆแล้วคือจะเงียบหายไปแบบนี้เหรอไม่ได้เลยน้องชายมันต้องอยู่มันต้องยาวดีมาละอุกกาบาตตกมาอีกครั้งใส่แต่มาเห็นก็ขอกระโดดไปแล้วก็ชาร์จพลังต่อยดังบูมจนเกิดเป็นประกายแสงสีทองมาแล้ว SSR ขอเป็นซอมบี้แมนไม่ก็โจเซ่ใจเกเรช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิเพื่อเดี๋ยวคุณ เดี๋ยว คุณจัดมาแล้วฮะนายชอบพลังแห่งเสื้อกล้ามตัวที่2หรือเปล่า เอามาเลยอ่ะ โอ้โหสวยจัด แท่งท็อป ในตู้เพิ่ม rate หรือเปล่าครับเนี่ยแท่งท็อป วันนี้มาบ่อยไปไหมเนี่ยอามาเรียนี่เป็นพลังสายกล้ามจะได้เลยไอดีเนี่ยขอต่อยไปอีก SSR มันยังไม่พอ ขออีกได้หรือไม่ ขออีกสักตัวก็ยังดีฮะอีก40ใบมีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสที่จะออกอยู่แล้วขอเล่นสูตรกดข้ามครับ สูตรกดข้ามเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันติดดีนักแลอย่างก็เป็นสูตรลับที่ได้ SSR มา ID เฉิดฉายกดข้ามมาแล้วก็สีทองระเบิดมาบัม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 เงียบกลิบ ได้แต่เกียโรเกียโรรายจุดเอาไปทำ10ดาวเกียโรเกียโรออกตัวเยอะขนาดนี้ ใกล้โค้งสุดท้ายของตัวแดงแล้วไปใส่สมะขอต่อยอุกกาบาตดังโบ้มจนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงอีกแล้ว เป็นม่วงแฝดถ้าครั้งนี้มาเป็นม่วงแฝดครั้งหน้ามันต้องออก SSR สีทองอลังช่างอย่างแน่นอนไม่เชื่อดูสีทองอลังช่างจงมาสู่ไอดีของอารามาเลย ลองกิวแห่งโน3ครับมาแล้วใส่จะมาขอกระโดดต่อยอุกกาบาตแบบเน้นๆเหนียงเหนียงเป็นประกายแสงสีม่วง นี่คุณหลอกดาว หลอกกันชัดๆอีไออังอังอังโตเตโมตายสุกินโดราเอมอน มาอะไรกันนะกันหนาใบสุดท้ายของ ตั๋วแดงครับโลสุดท้ายแต่ว่าอาจจะต้องมีกด quest เพิ่มนะครับมันไม่ครบ220ใส่ตามากระโดดต่อยดังบูมและเป็นประกายแสงสีม่วงครับปิดได้แย่ปิดได้เกลือเละเทะ ก็ยังดีที่มีวัคซีนแมนร่างหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มีบอลทองไปปลด figure ได้ ไปดู quest ก่อนว่าเราปลดกิจกรรมนี้ได้เท่าไหร่แล้วกิจอัญเชิญอัญเชิญดีมีรางวัลเราไปถึง200ใบละปั๊มกดรับของก่อนนี่ได้ตั๋วแดงมา3ใบสภาพ ภูมิใจในตัวแกจริงๆ กดรับไปก่อน ได้ตั๋วม่วงด้วยนะแต่ตั๋วม่วงไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะตั๋วแดงมีเยอะ มันต้องกดทีละอันเหรอมีรับทีเดียวหมดไม่ได้เหรอ นี่รับไปครับ รับไปรับไปโฮราโฮรารับไปรับไปปั๊บเราไปดูกัน มีตั๋วให้ซื้อด้วยแต่น่าจะพอนะขาดอีก4ใบเท่านั้น ขาดอีก4ใบได้นะได้การันตีทัตสึมากิ ร่าง2ฮะ ทำ quest ก่อนมันมี quest อยู่แล้วนี่ quest เติบโตนี่รับตั๋วฟรี เหลือเฟือ โอเคไปลุยกันต่อครับ4ใบเราเปิด10เลยได้ไหมอามาเรียไหนๆก็ใช้อยู่แล้วเนาะไม่แน่ใจว่าเขาเผื่อเขาจะดองต่ออีกครั้งนะเปิดทีละใบแล้วกันเนาะ ไม่ละผิดตู้โดนน้องด่าอันนี้ ขอทีละใบแล้วกันเพราะเผื่อเขาจะดองตั๋วแดงไปทำอะไรต่อนะครับไม่ได้ถามเขาเช้านี้เขาไม่ได้ตื่นกดข้ามไปดิในกามูชิขอสีทองอลังฉากอีกสักตัวได้ไหมเปิดทีละใบมีค่าเท่ากันนะครับบางคนบอกว่าพี่ทำไมไม่เปิด10ใบทีละใบมีค่าเท่ากันเพราะว่ามีตัวนับถอยหลังอยู่เนี่ยจะให้เห็นนะ เนี่ยตัวนับถอยหลังได้เห็นป่ะอัญเชิญอีก8ครั้งเนี่ยจะได้ SR SSR เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดใบหนึ่งหรือ10ใบมีค่าเท่ากันพี่ทดสอบหมดแล้วนะครับแค่10ใบจะเร็วกว่านั่นเองแต่1ใบข้อดีก็คือคลิปจะยาวขึ้น <laughs> ไม่ได้ เปิดแค่4ใบไงไมโกะพาสหมาอีกตัวนึงไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรตัวสุดท้ายของตัวแดงแล้วแล้วเราจะไปได้ทัตสึมาไก่ครับออกมาเป็นมังกรดินปิดได้แย่จัด มาทำไมให้อายบ้านนาครบเรียบร้อย ครบ quest ครบ quest อัญเชิญมีรางวัลโอเค หีบห่อรางวัลนี่ได้เรียบร้อยครับครบครับมีทัตสึมากิกดรับไปเลยปั๊มอามาเรียแถมได้หินปีศาจด้วยนะฮะไว้ทำขั้น นะครับแล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีอาวุธ3ดาวด้วยนะเช็ค เฮ้ยคิดดูว่าทัตมีอาวุธ3ดาวเนี่ยเปิดมาปั๊มนี่ฮะทัตสึมากิโคตรดี แถมมีอาวุธ3ดาวน้อง มันจะแรงไปไหนอ่ะเฮ้ยไอดีพี่ก็จะเอาเหมือนกันนะแต่พี่เลือกเป็นโกเคสึนะครับพี่ทำ SSR บวกแต่ว่าอาจจะเอาอาวุธ3ดาวทัตสึมากิฮะ และให้อามาเรียมาเปิดเองแล้วกันนะฮะขอให้โชคดีน้องชายส่วนอาวุธ3ดาวก็มีเหมือนกันให้เลือกนี่ของทัตอยู่แล้วใช่ไหมที่น้องจะจัดอ่ะโอ้โหสายฟรีที่ดองแดงมามันเฉิดฉายวันนี้แล้วว่ะบอกเลยว่าโล่บอมกระจุยกระจายอามาเรียเข้ามาปั้นเด้